ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ บาสอยากจะมาแนะนำรถคันนี้นะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ MG VS HEV หรือว่า Hybrid นั่นเองนะครับ ราคาลดลงมาแล้วนะครับ เหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในรุ่นย่อยของตัวรุ่น D นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะต่างจากรุ่นตัว X ที่เป็นรุ่นท็อปกว่านี้ก็คืออยู่ที่ หกหมื่น บาท อะไรที่แตกต่างกันบ้างก็คือตัวตัว X จะมีซันรูฟนะครับ เป็น panoramic sunroof ให้มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาให้นะครับ แล้วก็เป็นเบาะที่ปรับไฟฟ้านะฮะ ส่วนตัวตัว D เนี่ยจะเป็นเบาะแบบปรับธรรมดาไม่มีsunroof panoramic แล้วก็ไม่มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา อันนี้อยู่ที่ลูกค้านะครับว่าอยากได้ออปชันพวกนี้เพิ่มเติมหรือไม่ บางท่านอาจจะเห็นว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้งานพวกนี้ก็ได้ ซึ่งตัว D ก็อาจจะเพียงพอแล้ว เพราะว่ามีระบบ touch screen มีจอ มี iSmart ที่ติดต่อกับแอปทางมือถือของเราสั่งการล่วงหน้าให้สตาร์ทรถอะไรให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับตัวระบบไฮบริดของตัว MG เนี่ยมันจะไม่ได้ว่าประหยัดน้ำมันเหมือนทางค่ายอื่นๆ แต่ว่าเน้นที่สมรรถภาพนะครับในการออกตัวในการขับขี่ที่คล่องแคล่ว แรงม้าเขาให้มาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ซึ่งเน้นความสนุกการขับขี่การไปเที่ยวออกทริปต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โหขับสนุกมาก รับประกันเลย ถามว่าประหยัดไหมประหยัดกว่ารถน้ำมันแน่นอน ก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าอยู่ในเมืองก็ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก โลลิตรนะครับ นอกเมืองก็มีแต่แต่เกือบ ยี่สิบ ก็ประมาณ สิบแปดละกันตีเค็มๆประมาณนี้ แต่เรื่องความความขับขี่ที่สนุกแล้วก็สมรรถภาพเนี่ยรับประกันไม่แพ้ที่ที่ไหนแน่นอน ออปชันมาให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iSmart พวกนี้สามารถติดต่อกับแอปแอป JOOX ก็ได้ เราจะฟังเพลงผ่าน JOOX ก็ได้ก็สแกน คิว อาร์ code เข้าไปนะฮะ ตอนนี้มีจัดแคมเปญพิเศษนะครับ ก็ลูกค้าที่เป็นพนักงานประจำหรือว่าข้าราชการเนี่ย สามารถทำฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ถ้าเครดิตดี ก็จะผ่อนอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดอยู่ที่งวดละเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย เท่านั้นนะฮะ แล้วก็จะแถมประกันภัยชั้นหนึ่งติดฟิล์มรอบคันพ่นเคลือบกันสนิมอะไรให้หมดครบทุกอย่างนะครับ ส่วนถ้าลูกค้าท่านไหนที่ซีเรียสเรื่องดอกเบี้ยอยากได้ดอกเบี้ยต่ำๆทางโชว์รูมของเราก็มีให้นะครับ อยู่ที่ สี่ ปี หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณงวดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนิดๆนะฮะ ก็เดี๋ยวมาเลือกกันดูมามา test ได้มาทดลองแล้วมาคุยเรื่องรายละเอียดแคมเปญพวกนี้กันดูนะครับ ส่วนตัวรถนะครับในรุ่น D เนี่ยก็จะได้เบาะหนังเป็นสีดำนะครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำในส่วนของเรื่องของการรับประกันนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยรับประกันอยู่ที่ สิบ ปีนะครับ ไม่จำกัดระยะทางนะครับ มีอะไรก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ จิ้มโปรไฟล์แล้วก็ทักลิงก์กดลิงก์เข้ามาได้เลย ส่งข้อความทักเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ